สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 jk ค่ะ คลิปนี้นะคะ Honda City นะคะ เครื่อง idsi รถยนต์ปี 05 เกียร์ธรรมดานะคะ รูปโฉมสวยงามนะคะ ตามในคลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน ลงขายก่อนเก็บงานสีนะคะ ราคานี้นะคะ 79000 บาท ราคาลดได้กันได้นิดหน่อยนะคะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ก่อนเก็บงานสีเพิ่มเติมนะคะทุกท่าน ถ้าหากว่าเก็บงานสีแล้วนะคะ ราคานี้เปลี่ยนนะคะ เครื่อง 1500 ซี.ซี. ค่ะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะ เครื่องดีเกียร์เข้าชิด แอร์เย็นกระจกเป็นไฟฟ้าตะเข็บเดิมๆนะคะ รอบคันเลยนะคะทุกท่านตะเข็บเดิมๆเลยนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ แอร์เย็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยเพาเวอร์ขับขี่สมรรถนะดีนะคะทุกท่านคานหน้าคานหลังสวยๆ ไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ช่วงล่างก็ดีๆค่ะ ไม่มีดังนะคะทุกท่าน ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆนะคะ วิทยุซีดี ใช้งานได้ครบเลยนะคะ วิ่งดีประหยัดน้ำมันด้วยนะคะตำหนิมีเพียงสีซีดเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน 79000 บาท ดูรถได้ที่สระหลวง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรนะคะ สนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน โทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ